อ่ะ อ่ะแอลลี่ค่ะ comeback ครั้งนี้หลายๆคนแบบโอ้โหว้าวกับ look เราเหลือเกินเซ็กซี่ขึ้นโตขึ้น
ค่ะก็ โอ้ไม่เซ็กซี่หรอกค่ะแค่หนูแบบเอ่อตอนนั้นเหมือนก็อายุแบบเดบิวต์มาตอนอายุสิบห้าอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้หนูสิบแปดเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเจอค้นหาตัวเองแล้วแบบเอ้ยเจอแล้วว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนถ่ายทอดออกมาในเพลงค่ะ
เออ อืม อ่า เออจริงๆหลายๆคนเซอร์ไพรส์เนอะเพราะภาพก่อนหน้านี้เราจะเป็นแบบสาว
เด็กน้อย
ใสๆเออใส
ใสๆแบ๊
หนูก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเหมือนเหมือนด้วย
ว
styling ด้วยหน้าผมด้วยชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยแอลลี่โตขึ้นแต่ว่าคือมันก็เป็นเหมือนในบทบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยแบบถ้าเกิดว่าแอลลี่แบบแอลลี่จะเป็นยังไงแต่ว่าตัวหนูก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ๆอืมอืม อ่า เออยัง
อย่างเราดูตัวเองเออ
อย่างเห็นตัวเองลุคเออเห็นลุคนี้ของตัวเองแล้วเป็นยังไงรู้สึกตัวเองเซ็กซี่ไหมคะ
จริงๆไม่ไม่เลยค่ะหนูแค่รู้สึกว่าเหมือนแบบเอ้ยแอลลี่ดูโตขึ้นถ้าไปเทียบรูปกับภาพแล้วเงี้ยค่ะมันก็เห็นชัดว่าแบบเออแอลลี่แบบมีพัฒนาการด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออย่างในส่วนของการทำงานเองเรามี limit ให้ตัวเองไหมว่ามันได้เท่านี้ step ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ๆสเต็ปการแต่ง
จริงๆหนูหนูไม่เคยให้ limit ตัวเองค่ะว่าแบบอยากให้งานเป็นยังไงหรืออะไรยังไงค่ะหนูแค่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าหนู comfortable ที่จะลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็อยากลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
อืม เออพอออกมาคุณพ่อว่า <laughs> มี
อ๋อคุณพ่อเห
คุณพ่อว่า
ว่าไหม
รอคะ
ไงบ้างเห็น costume เราอะไรอย่างเงี้ย
เออว่าคุณพ่อแบบ
เหมือนพ่อหนูจะเหมือนพ่อหนูก็ส่งไลน์มาแบบอุ้ยเท่มากเท่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คุณพ่อกับคุณแม่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทุกคนของหนู
เออ เออ
support หนูมากๆก็เป็น
เออ
support ที่ดีมากๆค่ะ
เออแต่อืม
ถือว่าคุณพ่อเป็นคนที่ฉีดยาเราแรงไหมคะ
จริงค่ะครอบครัวหนูคือแบบเอออวยเก่ง number one
เออเอออะแต่อย่างในชีวิตจริงเราเซ็กซี่ประมาณนี้ไหมแบบโตขึ้นประมาณนี้ไหมหรือว่าใสๆเหมือนเดิม
โอ้ไม่ คือจริงๆ หนูก็ยังเป็นหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นเหมือนเดิมค่ะหนูแค่พอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเอ่อวงการมากขึ้นได้เจอคนมากขึ้นได้ลองเอ่อไปงานหลาย
อืม
ๆ แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ลองถ่ายแบบได้อะไรลองชุดหลาย ๆ แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค้นหาตัวเองเจอว่าแบบเอ้ยนี่คือนี่คือสไตล์ของเรา
เออแต่ว่านะตอนนี้เริ่มชอบการแต่งตัวแบบ
ใช่ค่ะคือคือหนูว่าชอบการแต่งตัวอยู่แล้วแต่ว่าในชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งตัวเพราะว่าเวลาแต่งตัวก็คือแบบแต่งตัวใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกจากบ้านแล้วก็เปลี่ยนชุดอยู่ดีค่ะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนกลับตอนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนพึ่งพึ่งพี่ๆสไตลิสต์ในงานมากกว่าว่าแบบว่าเขาอยากจะให้เราใส่อะไรอะไร
สนุก อืม เออเออ เออ อ่า เออเออแต่ว่าในในชีวิตจริงกับใน เอ็ม วี อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่
ไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะอันนั้นคือเป็นเวอร์ชันแอลลี่แบบว้าวถ้าแอลลี่
เออ
ตื่นเช้าแล้วแบบ get ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นหนูแบบในชีวิตประจำวันก็จะชิล
เออ อืมอืม
ถ้าเป็นแฟนเชียร์ให้แอลลี่เป็นแบบในลุค เอ็ม วี ตลอดเหรอคะเราสามารถ
ๆโอ้คือหนูแต่งหน้ากับทำผมเองไม่เป็น
เออ
<laughs> หนูก็แต่งตัวไม่ค่อยเก่งด้วยคือหนูแบบ mix and match ให้คนอื่นพอได้แต่สำหรับตัวเองหนูแค่แบบเอาสิ่งที่เอ่อใส่แล้วสบายเฉยๆ
เออ เออ เออเออเราต้องไปอืม
อย่างแฟนๆชมว่าชมว่าเราเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเรามีเขินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
หนูก็เขินนะคะหนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวเองขนาดนั้นเลยแต่ว่า
เออ อืม
อาจจะเป็นด้วยแบบด้วยชุดที่แบบทำให้เราดูแบบเอ้ยโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปทางแนวเซ็กซี่
อืม ถ้าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ่ะพอผ่านงานเพลงงานอะไรมาแล้วหนูอยากลองงานสายอื่นบ้างไหมฮะ
เออในวงการมีหลายอย่างเลย
เออ
หนูอยาก
ละครละครหนังซีรีส์
ก็อยากลองซีรีส์ดูค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วแบบ
เออ
main goal ของหนูตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าเอ่อด้วยโควิดด้วยอะไรอย่างงี้หนูอาจจะยังไม่ได้แบบชินกับเวทีขนาดนั้นเพราะว่าเอ่อช่วงโควิดก็จัดคอนเสิร์ตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากจะชวนหนูไปคอนเสิร์ตหนูไปเล่นให้ได้นะคะ <laughs> หนูหนูอะชอบแบบชอบไป
อืม เอ อ
perform ที่คอนเสิร์ตมากแบบเวลา
คอนเสิร์ต
perform ให้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูชอบมากๆก็อยากจะเอ่อได้มีโอกาสแบบไปขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เอ่อ comfortable กับเวทีมากขึ้น
เออ
อืมรู้อืม
แบบร่วมแจมอะไรอย่างงี้ไม่ติดเนาะ
ใช่ไม่ติดเลยค่ะ
เออ
อืมรู้สึกพลาดไหมแบบเพลงก่อนหน้านี้ไม่สามารถไปจัดคอนเสิร์ตเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆหนูก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตตันไปตันไปค่ะก็ได้เอา
อ๋อ
How to Love ไปด้วยซึ่งก็ดีใจมากๆแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบอุ้ยพลาดจังเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราทำเต็มที่มากที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ยังสามารถเอา
อืม เออ
How to Love ไปเล่นได้หลายเวที
อย่างอย่างที่เราบอกว่าอยากเล่นลองซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะมีผู้จัดมาให้เราแบบว่าเอออ่านบทอย่างงี้ไหม
ติดต่อมาบ้างไหม
ค่ะก็จริงๆก็มีมีบ้างค่ะแต่ว่าหนูก็แบบยังดูอยู่ว่าเอ้ยเข้าแบบในช่วงงานแบบถ้างานเยอะอะไรอย่างงี้หนูก็อยากโฟกัสแบบหนูเป็นคนที่ชอบโฟกัส
อืม
ทีละ
อ๋อ
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอยากทำให้มันดีมากๆก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าเราแบบรับอันนึงก็อยากจะให้แบบอันนั้นดีมากๆแล้วก็
อย่าง
อืม
ถ้าเราร้องเพลงก็อยากให้มันดีมากๆเลย
กี่เรื่องคะที่เราแบบว่า
เออ
cancel ไป
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องถามทางค่ายเลยหนูแบบหนู
<laughs>
เออ
แค่เป็นด่านแบบโอ๊ะเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออหนูมีบทบาทในใจไหม
แต่จริงๆทักทาย
เอออยากเล่นอย่างเงี้ย
แบบเดี๋ยวอยากเล่นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นแนวแบบฉีกกับตัวเอง
ร้ายๆไหม
โอ้ ไม่แน่ใจ
<laughs> เราไม่น่าได้เนอะ
ไม่แต่ว่า
<laughs>
ฉีกนะ
หนูอยากลองอะไรที่แบบฉีกจากตัวเองแบบ
เออ อ่า
ที่ที่คนอาจจะไม่คิดว่าเอ้ยอันนี้เล่นโอ้อันนี้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออหนูลองร้ายดีไหมคะ
เออเออ เออ
ก็
หนูลองฝากเพลงเป็นแบบร้ายๆอย่างงี้ดีไหม
เออ
เออ
เอ้ยนี่นี่เท่นะไม่ใช่ร้าย
เอาได้ไหมนะได้
<laughs> คุณพ่อคุณพ่อเคยต่อบทในบ้านกับเราไหมแบบ
เพราะตอนเด็กๆหนูชอบเล่นละครกับเพื่อนๆค่ะแบบ
เออเออเออ
อ๋อ
เพื่อนๆกับพี่ๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบชอบชอบเล่นละครรับบทเป็นนู่นเป็นนี่แต่ว่า
เออ
เหมือนแบบพอเราแบบชอบ perform ด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไปแนวร้องเพลงมากกว่า
อืม อืม
แสดงว่าอนาคตถ้าว่างแบบว่างานนี้เสร็จแล้วก็จะรับงานซีรีส์ให้ดู
ได้ค่ะถ้าเกิดว่าสามารถก็อยาก
โอเคนะ
เพลงเพิ่มเติมนิดนึงค่ะความรู้สึกแรกของเราอะค่ะตอนที่ได้ฟังเพลงแรกที่บอกเลยว่าแบบเพลงที่เราชอบครั้งแรกเลยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ครั้งแรกที่เปิด Boys Like You มาคือตั้งแต่ How to Love You เป็นการแบบเปิดเพลงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยชอบเพลงนี้มากๆอยากให้มันเป็นเพลงของตัวเอง
เออเออเออ ได้ได้ เอาบีแต่งเองด้วยอ่ะเลิศ
แล้วหนูก็เลยยึดติดมาตลอดว่าเอ้ยในการเลือกเพลงของหนูอยาก
ความเลิศ แม่แม่แบบ
ที่จะฟังครั้งแรกแล้วแบบ
แม่
เฮ้ยถูกใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออรู้สึกว่าเพลงนี้เปิดครั้งแรกฟังแล้วแบบ
เขาใส่ไฟผิว มันก็มืดไปแล้วนะไฟดับแล้ว
มันเหมือนมันเซอร์ไพรส์ทุกตอนนะคะเพราะว่าฟังไปเรื่อยๆแรกๆมันก็เออมันก็ สดใสในแอลลี่แต่ว่าพอไปเรื่อยๆมันมีแบบมีกลองเพิ่มมีนู่นนี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้แบบ ตกใจนิดนึงค่ะแบบเอ้ยตื่นเต้นมากมันมีลูกเล่นเยอะในเพลงนี้หนูเป็นคนชอบเวลาแบบเพลงมีลูกเล่นเยอะ
เออ อืม
และ เอ็ม วีล่ะคะเสื้อผ้าหน้าผมมีทั้งหมดกี่ชุดคะใน
เดี๋ยว
เอ็ม วี
เอ็ม วี มีกี่ชุดน่าจะหก
เยอะมาก
หกชุดเลย
วันนั้นหนูเปลี่ยนชุดแบบ
เออ
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
หนูชอบลุคไหนสุดใน
อืมหนูน่าจะชอบลุคสีดำค่ะ
เออ
ใช่ที่ที่มัดผมใช่ค่ะ
อืมชุดที่เราเอามาขึ้นเวที
เออที่มัดผม
ที่ขึ้น part แรก
อ๋อมาโถ
อ๋อมัดผม
ใช่
อ๋ออ๋อ
เป
ค่ะชอบ
อ๋อ
เป
ลุคนั้นเพราะว่าด้วยเพชรตรงนี้มันแบบ
เออ
มากๆเลย
<laughs> ชอบวิงวิง
ใช่หนูชอบวิงวิง
เดี๋ยวมีอีกเพลงหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
อีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงที่เตรียมจะปล่อย
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีเพลง Heartbeat มานะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่หนูได้
แต่งเอง
เริ่มต้นมา ขึ้นมาแบบเออมาจากศูนย์เลยค่ะก็ฝาก
อืม
Heartbeat ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าหนูก็เออเป็นแบบ
แต่งเองจริงๆเหรอ
เหมือนมันเป็นเพลงที่หนูคิดคอนเซ็ปต์เองทำทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะฝากทั้ง Boys Like You แล้วก็ Heartbeat ด้วยค่ะ
เออฝากแม่ฝากเพลงแล้วกัน โอเคแล้ว
โอเค
โอเคฝากเพลงหน่อย
อ่ะหนูฝากเพลงหน่อย
อ๋อฝากเพลง
ค่ะ
อีกทีหนึ่ง Boy Like You
ไปปั่นกันค่ะ
ใช่ค่ะก็
ไปปั่นเลยแม่
ฝากเพลง Boys Like You ด้วยนะคะทุกๆคนเอ่ออันนี้กับพี่ๆทีมงานทุกคน
เอา
ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะใส่เต็มใส่ใส่เต็มจัดเต็มมากๆกับ
จัดเต็มจัดเต็ม
comeback นี้นะคะ ฝากด้วยแล้วก็สามารถปั่นดูใน YouTube ได้ช่อง อ วัน อี เอ็น ที นะคะ
เออ